เหี้ย อ่ะกูสร้างเลยนะ
ไม่แบบมาเล่น เริ่มเลย
อืม
กติกาเหมือนเดิมไอ้เหี้ยใครโดนบวกแล้วอีกคนนึงมีบวกมันก็จะโดนเหมือนเดิมไอ้สัตว์
<chuckles> อยากเป็นคนที่น่าเศร้าที่สุด
เฮ้ยเหี้ยได้เปลี่ยนที่แล้ว
โอ้
โอ้โหแต่แม่งนั่งลงงั้นกูก็กลัวว่ะ
โอ้ เริ่มเลย
เหี้ย
เฮ้ย15 ใบ
โอ้ยมาแล้วมันมาแล้วสองอุ้ยอุ้ยพูดทำไม
ว้าว
โอ้โหฟุกมึงแย่ไอ้สัตว์
ว้าว เหี้ยไพ่แม่ง
อืม
สลิม ว้าว
โอ้โฮเกลือเกลือ
แย่แย่บอก
โอ้ my god
เกลือ
เลยแย่
สลิม
เกลือ
โอ้ my god
โอ้โฮเกลือ
รู้เลยอย่าโชว์แม่งสีเหลืองอะไร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โล่งไป
เหี้ย
อลามแน่
ถ้าเป็นกูอันนั้นกูโดนไอ้แปะแน่ไอ้สัตว์
หนึ่งจอก
อะไร
เฮ้ยมึงอะเออ
ของเกลือเต็มเลย
โอเคเบาๆเบาๆกันบ้างไอ้
เออ เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เออ
อย่าไอ้สัตว์เออ
อะไรไม่เอาอะไร
เห็นแล้วไม่คันวะ
อ้าว
เริ่มเลย
ไม่ ไม่มี
เห็นแล้วไม่คัน
เอาแล้วนะเริ่มเลยนะ
โอ้
โอเคเอาเป็นว่าเราจะต้อง
เฮ้ยไอ้แป๊ะมันมีบวกแน่นะเว้ยถ้าเกิดมันอยู่นานอย่างนั้นแสดงว่ามันมีบวกอะไรสักอย่าง
เก็บไว้ป้องกันตัว เก็บไว้ป้องกันตัวดีแล้ว
มีป้องกันตัว
ยังไม่ป้องกันตัวดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ โจ
อืม
แต่ว่าพวก
เอา
มึงเป็นคนดีเออนั่นแหละ
อะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้โฮ
โจมึงไม่หมุนกลับ
เออ
ไม่
โจ
กลับไป
โอ้ โอเค
ไม่รอ เอาอีก
และไม่เห็นใช่มึงเว้ยน้องนะ
โอ้ยเหี้ย อย่าแปะโอ้ย
อืม
เฮ้ยเอ้ยกูมีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปไอสัตว์ปุ๊บ
โอ้โฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแปด
โอ้โฮ
อะไรอะไร
ใครจะโดนก็โอ้โห
โอ้โฮ
อะไร
24ใบ
จี้สัตว์
โอ้โฮ
24ใบ
มองไม่เห็น ไม่เห็น
จี้ สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยจี้สัตว์
ไอ้
จี้สัตว์แล้วโอ้
คนลงเองโดน
อืม เหี้ย ไม่ตกดิ
เหี้ย
มันทับจนมองไม่เห็น
คนตัว
จี้สัตว์เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่ดีมากเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย
เริ่ม
อา
มันมีตั้ง21ใบกูเริ่มหวั่นๆว่ะ
อ่า
เหลือง ชิบหายควย
จ้า
อืม
ไอ้เหี้ย20ใบไม่ทำหน้านิ่ง ไม่มึงกลับไปดีแล้ว
ไม่
ไอ้สัตว์นี่มึงกลับไป
อืม
โอ้ย
ไม่
มึงก็นะ มึงก็นะ
ไม่
พวกกูโทษวะ
มึงคิดว่ากูไม่มีเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโชว์
มึงคิดว่ากูไม่มีเหรอ
โอ้โห โอ้โห
ไอ้ ไอ้
อืม
แบบ
ไม่พอครับ
เอ้ยลืมลง
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
นี่มันอะไรเนี่ย
นี่เอา
อืม
เหี้ย
ไหนๆก็จะไม่ชนะละหนมมาเป็นเพื่อนกู
โอ้ยแต่ละคน
เหี้ย
เริ่มเลย
กลับไปไอ้สัตว์
แล้วใครบอกให้มึงกลับมา
โอ้โหย
โอ้โห โอ้ my god
ไอ้เหี้ย หัวเราะจนไปทีดีเอสดีเลย
เอ่อ
สามว่ะ
เฮ้ยไม่มีเขียวเหรอ
เฮ้ย
ทางเลือกวะ
เชียฟุกอย่าฟุก
เริ่มเลย
อี
ควย
โอ้ย
เหี้ยหนูไม่มี
เฮ้ย
กูไม่มีทางเลือกเหมือนกันเพราะกูกลัวโทษ
ไอ้เหี้ย
เริ่มเลย
อ่าควยกูโดนอีกแล้วสินะ
มีทุกใบเลย
ไม่ถูกไป สภาพมันมี24 ใบแต่มันไม่มีสีเหลืองไงไอ้เหี้ย
อ่า
มีทุกใบ
สาธุ99ไอ้เหี้ยไม่ช่วยวะ
สาธุ69โอ้โหเหี้ยตกใจ
มึงเห็นเปลี่ยนสีแล้วมัน
กูกลับไป
PTSD อย่างนี้สัส เออ เห็นไหมมันเล่นบ้างเหอะ
เขาจะเป็นแทง
ไอ้ชิบหายนี่มันทางกูนี่หว่าอ๋อโอเคดีมาก
เอาเลยฟุกทำไงก็ได้เอาให้มันไม่ชนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไม่ชนะอยู่แล้วมันไม่มีสิทธิ์เว้ย
หน่อยไม่มีสิทธิ์
เว้ยเพราะว่าใบนี้ต้องเก็บไว้ป้องกันตัวจริงๆไม่สามารถใช้ได้จริงๆเปิด
โอเค เขาจะเป็นแทง
คนเล่นเก็บแล้วป้องกันตัวกันจริงไอ้สัตว์
อืม
เหี้ยทำ
เอาที่นี่มันก็ได้
อุ้ยตาย
โอโน จริง
เริ่มเลย
โอโน
เอายังไงวะจะจริงถ้าไม่
จริง
เออยังไงไปชนะไว้หรอ
แบนอะนะ ถ้าไม่แบนอะนะ
มันไม่มีทางเลือกแล้วยังไงมันก็ชนะเว้ย
มันก็เอาไปเลย
เออ
โอ้
ไอ้
โอ้
กูชนะสองรอบ โอ้ย
โอเคเขาเล่นแค่นี้แล้วไปละ
โอเค ไอ้เหี้ย